จงอยู่ในที่ที่แดดส่องถึงอมหมายความว่ายังไงพระอาจารย์ช่วยอธิบายได้ไหมครับจงอยู่ในที่ที่แดดส่องถึงก็หมายความว่าถ้าคุณเป็นคนเก่งครับนะหรือคุณมีความฝันจงนําพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่แดดส่องถึงก็หมายความว่าจงนําตึงไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนเห็นคุณค่าของเราครับมีคนพร้อมที่จะผลักดันเรามีคนพร้อมที่จะให้โอกาสเรา นี่แหละคือความหมายของคํำ่าจงอยู่ในที่ที่แดดส่องถึงลูกเป็นคุณเก่งลูกเป็นคนดีแต่ลูกไปอยู่ผิดที่ไปอยู่ผิดทางมไม่เพียงแต่ไม่มีใครเห็นคุณค่าคยิ่งเก่งขึ้นมาเท่าไหร่ยิ่งนาอันตรายมาสู่ตัวเองเป็นคนเก่งแต่ไปอยู่ท่ามกลางคนอิจฉาครับรู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงล่ะใช่ใชยิ่งเก่งยิ่งอันตรายรยิ่งเก่งยิ่งถูกขัดขวางครับ ดังนั้นอย่าไปเสียเวลากับที่ที่คนไม่เห็นคุณค่าของเรารอ,อย่าไปเสียเวลาอยู่ในที่ที่คนจ้องจะทําลายเรารอย่าลืมว่าลูกมีชีวิตเดียวจงใช้ชีวิตเดียวของลูกนี่ให้เจอเจอรัดแล้วให้เปล่งประกายที่ไหนที่เราอยู่แล้วไม่มีใครอยากให้เราเปล่งประกายอย่าไปเสียเวลาอยู่ตรงนั้นครับจําไว้นะที่ที่ไม่มีคนเห็นคุณค่าครับแม้นาทีเดียวก็อย่าไปอยู่ววจำไว้เลยครับ่อาจารย์ก็ถือนะคตินี้มาโดยตลอด